สวัสดีวัยรุ่นก็วันนี้ก็ทำโจทย์เหมือนเดิมนะ มีคนบอกว่าทำไมไม่เห็นสอนเนื้อหาเลย พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาความอดทนที่ไหนไปสอนเนื้อหาขนาดนั้น พี่ความอดทนต่ำกว่านักเรียนอีกนะเนี่ย <laughs> ขอให้โชคดี เมื่อเผาโพแทสเซียมคลอเรต 3.5 โมล จะมีออกซิเจนเกิดขึ้นกี่โมล และก็กี่กรัมที่ STP สูตรเขามีมาให้แล้วนะ ทำยังไงต่อ อย่างแรก KClO3 ต่อออกซิเจน ดูอัตราส่วน ก็คือเลขดุลข้างหน้านะคะ 2 ต่อ 3 เพราะฉะนั้นโมลมัน โมล KClO3 ส่วนด้วย 2 เท่ากับโมลออกซิเจนส่วนด้วย 3 เราต้องการจะหาว่าออกซิเจนเกิดขึ้นกี่โมล โมลออกซิเจนเท่ากับโมล KClO3 ส่วน 2 คูณ 3 โมล O2 จะเท่ากับนี่ไง 3.5 ส่วน 2 คูณ 3 คำตอบ โมล O2 เท่ากับหารออกมาเองเลยนะ ตอบ 5.25 โมล นี่ ตรึบ โอเค ถามว่ากี่กรัม โมลเท่ากับ G ส่วน M ไง โมลที่เราหาได้ 5.25 เท่ากับ G ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของออกซิเจนมันเท่ากับเท่าไหร่ 16 บวก 16 เท่ากับ 32 G เท่ากับ 5.25 คูณ 32 คำตอบก็คือ 168 กรัม อันนี้ก็หาเองนะคะ แค่กดเครื่องคิดเลขเฉยๆ ข้อต่อมาหาลิตร V ส่วน 22.4 เท่ากับโมล เพราะฉะนั้น V เท่ากับ 22.4 คูณด้วย 5.25 V เท่ากับเท่าไหร่คำตอบ 117.6 โอเค มันไม่ยากนะ อยากทราบว่าใช้ KOH 75 กรัมจะได้ผลิตภัณฑ์ KO2 กี่กรัม กำหนดให้มวลโมเลกุล KOH เท่ากับ 56 KO2 เท่ากับ 71 สมการเคมีเขาก็กำหนดให้มาแล้ว ทำยังไงต่อดี ตัวนี้ให้มา 75 กรัม KO2 กี่กรัมนะ เท่ากับเท่าไหร่ โอเค สิ่งแรกคือ KOH ต่อ KO2 ดูเลขที่มันดุลสมการข้างหน้านะคะ 3 ต่อ 2 เพราะฉะนั้น โมล KOH ส่วนด้วย 3 เท่ากับโมล KO2 ส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นเราก็หาโมลมันออกมา 75 เนี่ย ส่วนด้วยโมลโมเลกุลคือ 56 ส่วนด้วยเลขดุลอีกทีเท่ากับโมล KO2 ส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นโมล KO2 จะเท่ากับ อันนี้หารกันออกมานะคะ คำตอบ 0.892 เห็นไหม ขี้เกียจสุดๆนะชีวิตมีเครื่องคิดเลขนะ ไม่ต้องไปนั่งคำนวณคิดมือขนาดนั้นหรอก มันน่าเบื่อเกินไป ทีนี้เราได้โมลเขาออกมาแล้ว โมล KO2 เท่ากับ 0.892 ใช่ไหม เราต้องการหาว่ามันกี่กรัมกันแน่ โมลเท่ากับ G ส่วน M ไง 0.892 เท่ากับ G ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของเขาก็คือ 71 G ออกมาเลย เอาขึ้นไปคูณเนี่ย คำตอบคือ 63.332 คำตอบ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น อยากทราบว่าถ้าเริ่มต้นใช้ KClO3 50 กรัม อยากทราบว่าผลผลิตร้อยละของ SO2 จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าจากการเตรียม SO2 ได้ 36.1 กรัม กำหนดมวลโมเลกุลตามนี้ อย่างแรกอะไรเนี่ย สิ่งที่ให้มา KClO3 คือ 50 กรัม ส่วนการทดลองของ SO2 ได้ 36.1 กรัม ข้อแรกที่เราจะทำคือดุลสมการก่อนนะ 2 อันนี้เป็น 3 นี่เป็น 2 นี่เป็น 3 โอเค ดูสมการแล้วก็ มาดู ว่าเราจะ หาตัวนี้ ได้เท่าไหร่ทางทฤษฎี KClO3 ต่อ SO2 อัตราส่วนก็คือเลขที่ดุลข้างหน้านะคะ 2 กับ 3ทำไมวันนี้ตัวหนังสือเละจุง ไม่น่าเชื่อเลย ว่า เราจะเขียนขี้เหร่ขนาดนั้นเนาะ 50 ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของเขาคือ 122.5 ส่วนด้วยมวล ส่วนด้วยเลขที่ดุลข้างหน้าเนี่ยนะ 2 เท่ากับ โมล SO2 ส่วนด้วย 3 นะคะ เพราะนั้นก็เอาเครื่องคิดเลขหาออกมาสิ โมล SO2 จะ เท่ากับ อันนี้เราย้ายสารขึ้นไปคูณนะคะ คำตอบออกมาคือ นี่ รางวัลของคนขี้เกียจคือเครื่องคิดเลขเท่านั้นแหละ ตอบ 0.612 โมลของ SO2 นะ นี่นะ ตรึด แต่มันยังไม่จบเพราะเราต้องการหา G ไง GSO2 เท่ากับเท่าไหร่นะ U โมลเท่ากับ G ส่วน M G เท่ากับ 0.612 คูณด้วยมวลโมเลกุลของเขาคือเท่าไหร่วะ SO2 เหรอ 64 นี่นา เพราะนั้นคำตอบ G จะเท่ากับ 39.168 มันยังไม่จบอีก หาเปอร์เซ็นต์ผลที่ได้ บางทีเราก็หลงนะ อันไหน ต้องมาอยู่ข้างบน อันไหนต้องมาอยู่ข้างล่างวะ ไม่ยากหรอก อันไหนน้อยอยู่ข้างบน อันไหนเยอะอยู่ข้างล่าง <laughs> 36.1 เนี่ยมันน้อย ส่วนได้ 39.168 คูณด้วย 100 ไง คำตอบออกมา หาออกมาสิ ไม่มีที่เขียน เฮ้อ เฉลยให้นะจ๊ะ 92.167% โอเค ใกล้เสร็จแล้ว อดทนหน่อย ใจจะขาดแล้ว ให้ CCl4 150 กรัม ทำปฏิกิริยากับ SbF3 100 กรัม จงหาเปอร์เซ็นต์ yield ของ CCl2F2 เมื่อทดลองจริงได้ 80 กรัม สูตรมา คือมันเป็นสูตรที่ยาวมากเลยนะ สมการอะไรเนี่ย วอสมาก มาก โอเค สิ่งที่เขาให้มาก็คือ CCl 450 กรัมนะจ๊ะ 150 กรัม กับ SBF 3 นี่ 100 กรัม แล้วก็ทดลองได้ตัวนี้ 80 กรัม โอเค ทีนี้เราจะทำอะไรกันต่อดี หลังจากเห็นสมการที่ยาวๆแล้วเราก็สมองไหลไปแล้วนะ <laughs> CCl4 แล้วไปหา limiting agent ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่านี่แหละ เส้นทางมันต้องยาวไกลหน่อยเนาะ ดูเลขที่ดูนะคะ 3 3 กับ 2 หลังจากเราได้อย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็มาหาโมลมันออกมา แล้วก็ส่วนด้วยเลขดุลสมการ คำตอบออกมาตัวไหนน้อยเป็น limiting agent แหมพูดซะรู้เรื่องเลยนะ <laughs> เหมือนจะพูดรู้เรื่องอะนะ ที่จริงก็ค่อนข้างภูมิใจตัวเองนะ การพูดให้มันรู้เรื่องเป็นเรื่องยากนะ จริงๆ โอเค อันนี้ก็คือตามนี้เลย 150 นี่มันคือ กรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลของเขาส่วนด้วยเลข 3 นี่ก็คือเลขดุลหน้าสมการนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน 100 ส่วนด้วย 178 คือมวลโมเลกุลส่วนด้วยเลขดุลหารออกมานะคะ 0.325 ต่อ 0.280 เอาดูตัวไหนน้อย SBF 3 นี่สีน้อย ดังนั้นมันก็คือ limiting agent โอเค ได้หนึ่งคำตอบไป แต่มันยังไม่จบเพราะว่าเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ yield ขออนุญาตลบก่อนนะ เขียนสเละที่จริงเรียนหนังสือเราไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ หาคำตอบให้มันได้ก็พอแล้ว อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปยกล้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้ คือแค่เรียนหนังสือให้มันจบแค่นั้นเอง อันนี้เหมือนกัน แค่ทำโจทย์ข้อสอบแค่เนี้ย มีความจำเป็นที่จะต้องไม่เขียนเป็นระเบียบ ไม่จำเป็นต้องเขียนสวยเลย เขียนยังไงก็ได้ ตอนนอนตีลังกาทำอะไรก็ได้ นี่แหละชีวิตจริง ไม่อยากให้เครียดกันขนาดนั้น แค่เรียนหนังสือจริงนะ แค่เรียนเคมีอะอ้าวต่อ ทีนี้ อะไรเนี่ย ลบก็ไม่หมด ข้อต่อมา เราจะหาเปอร์เซ็นต์ yield ใช่ปะ S B F 3ต่อ C C L 2 F 2นะ เพราะนั้นมาดูเลขที่มันดุลข้างหน้านะคะ S B F 3เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 2 นี่ C C L F 2คือ นี่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมอะ โมล S B F 3ส่วนด้วย 2 เท่ากับโมล C C L 2 F 2ส่วนด้วย 3 ดังนั้นเราต้องการที่จะหาโมล C C L 2 F 2แล้วก็ย้ายขึ้นไปคูณนะคะ 0.28 คูณด้วย 3 เพราะนั้นโมลของ CCl 2 F 2 เท่ากับ 0.28 คูณด้วย 3 ได้โมลออกมาแล้ว เรายังต้องการหากรัมไง G ส่วน M เท่ากับโมลนะ เพราะฉะนั้นหา G มันจะเท่ากับ 0.28 คูณด้วย 3 คูณด้วยมวลโมเลกุลของเขาอีก เอา triple ไปเลย 120.91 คำตอบ G ออกมานะฮะ เท่ากับ 101.564 แต่มันยังไม่จบอีก เราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ผล เปอร์เซ็นต์ผล เดี๋ยวขออนุญาตลบทิ้งนะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วคือมันลบ %ผลที่ได้ก็เท่ากับ 80 ส่วนด้วย 101.564 คูณด้วย 100 คำตอบเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 78.768% โอเค จบไปอีกหนึ่งก็